วันนี้ที่ดีกว่าเมื่อวาน มีข่าวดีมาเล่าให้ฟังบ้างแล้วนะครับ หลังจากที่เหงาเหงามาหลายวัน เพราะอาการน้องเนี่ยน่าเป็นห่วงจริงๆ วันนี้คุณหนูนากัญจนาศิลปะอาชาแจ้งครับว่าได้ติดต่อหมอช้างจากทั่วประเทศ มาประชุมซูมเพื่อสรุปอาการของตุลาสำเร็จแล้วนะครับ มันคือข่าวดีมากๆเลยแหละครับ กลุ่ม save คน save ช้างส่งข้อมูลรายงานสถานการณ์ให้คุณกัญจนาศิลปะอาชาทราบเป็นระยะนะครับ และท่านก็เริ่มติดต่อประสานงานให้ตั้งแต่วันแรก เพียงแต่หมอหลายๆท่านมีภารกิจไม่ตรงกันครับ ท่านทราบว่าเรื่องนี้เนี่ยสำคัญมาก ท่านจึงจำเป็นต้องได้ข้อมูลจากอาจารย์หมอช้างเหล่านั้น ในการดูแลรักษาตุลาครับ นอกจากนั้นท่านยังติดต่อหมอช้างทำพิธีประกรรม หรือพิธีบายศรีสู่ขวัญ ผมเคยรายงานให้ทุกท่านทราบแล้วนะครับ ว่าวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็คือวันพิธีเรียกขวัญตุลานะครับ ขอขอบคุณคุณหนูนากัญจนาศิลปะอาชาที่ให้ความรักความเอาใจใส่เด็กตลอดเวลา สำหรับอาการของตุลาในวันนี้เนี่ยถือว่าน้องยังปกตินะครับ ไม่มีอาการอะไรน่ากังวล น้องยังจำพี่จั่นหมอวิวพี่รอนได้ น้องไม่ได้แสดงอาการกลัวอะไรนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าทุกคนมีวิธีการเข้าหาตุลาก็เป็นได้ครับ ส่วนการนอนเนี่ยน้องก็ยังคงใช้วิธีการยืนหลับอยู่นะครับ